ครับทดสอบทดสอบเข้าไหมเข้าไหมดังชัดเจน
ครับชัดเจนครับชัดเจน
ครับชัดเจนฟังชัดเจน
ครับ
มองเห็นไหมมองเห็นไหม
เดี๋ยวโอเค
มองมองจากกล้องเห็นไหม
คิดไปด้วยนะ ครับ ถ้าจะดูกล้องมือนะครับครับกล้องมือ ครับ กล้องตัวเองครับที่ไหน ตอนนี้ที่ไหนครับ
พี่ลองทำท่าเฉยๆอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า